มาดูข้อนี้ครับ ข้อที่ 9 กันนะครับ ข้อนี้เดี๋ยวครูขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ข้อ 9 นะ ข้อนี้บอกว่าหลังการเกิด mutation มีการจำลองพอลินิวคลีโอไทด์ คู่สายใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อใดเป็นลำดับเบสในแบบจำลองของพอลินิวคลีโอไทด์คู่ใหม่ที่เกิดขึ้น คู่สายใหม่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะมี A T C G โอเค ประมาณนี้นะครับ มีคู่ไหนนะที่เกิด ต่อมาบอกว่าพอลินิวคลีโอไทด์นี้เกิด mutation ไนโตรจีนัสเบสที่ตำแหน่งที่ 5 นะครับ ตำแหน่งที่ 5 เปลี่ยนเป็นกวานีน โอเค ตำแหน่งที่ 5 เปลี่ยนเป็นกวานีน กวานีนคือสี่เหลี่ยมนะครับ ตำแหน่งที่ 5 อ๋อ จากสามเหลี่ยมนี้เปลี่ยนมาเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบจำลองของพอลินิวคลีโอไทด์ ที่เขาจำลองมาให้นะครับ ทีนี้ความรู้ที่เราต้องมีข้อนี้ก็คือ การจับกันของหมู่ ไนโตรจีนัสเบสนะครับ หรือหมู่เบสนั่นเองนะครับ ก็เราจะต้องรู้ว่า A นี้จะจับกับ T ใช่ไหม แล้วก็ C ก็จะจับ กับ G นะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จปุ๊บ นะครับ เราก็แค่มาแปลงออกแค่นั้นเอง แล้วก็ไปเติมคู่สาย นะครับ แต่แปลงง่ายๆ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตรงนี้ ตัวเหลี่ยมนี้หมายถึงไซโตทิวซีนหรือ C ใช่ไหมครับ เสร็จปุ๊บสามเหลี่ยมหมายถึงอะดีนีน A ใช่ไหม ตัวนี้หมายถึงไทมีนก็คือ T ใช่ไหมครับ สี่เหลี่ยมหมายถึงกวานีน โอเค ก็คือ G นะครับ เสร็จปุ๊บ ตัวนี้มัน mutation ไปเป็นสี่เหลี่ยมก็คือเป็นกวานีนใช่ไหม แล้วก็ เป็นไทมีนนะครับ ตัวนี้เป็นไซโตซีน แล้วก็สี่เหลี่ยมไปเป็นกวานีนนะครับ เสร็จปุ๊บ อันนี้คือสาย นิวคลีโอไทด์สายที่ 1 ใช่ไหมครับ ทีนี้ตัวสายที่ 2 มันก็จะมาเข้าคู่นะครับ โดยมาจับปุ๊บC ก็จะจับกับ G ที่ครูบอกตรงนี้ใช่ไหม A จับกับ T นะครับ ตรงนี้ T จับกับ A นะครับ G จับกับ C นะครับ G จับกับ C นะครับ T จับกับ A นะครับ C จับกับ G นะครับ G จับกับ C นะครับ ตัวนี้คือสายที่ 2 นะครับ อันนี้สายที่ 1 ทีนี้โจทย์ข้อนี้เขาถามสายที่ 2 ตรงนี้นะครับ เราก็แค่เอาตรงนี้ไปตอบแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ไปดูนะครับ เดี๋ยวครูย่อลงก่อนนะ ปึ๊บ ก็จะมี อะไรเอ่ย สายที่เขาบอกว่าหลังการเกิด mutation โพลีนิวคลีโอไทด์คู่สายใหม่ที่เกิดนะครับ เป็นลำดับเบสในแบบจำลองนี้คู่ที่เกิดขึ้นในสายใหม่ โอเค สายนี้ นะครับ เป็นยังไง ก็คือ เริ่มจาก G ใช่ไหม G G G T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  สองอันนี้ผิดไปแล้วนะ C A ก่อนเนาะ A A A C C C G T C หมายถึงอะไรทีนี้ หลังจาก C ไปแล้ว ก็เป็น C นะครับ ก็มีข้อเดียวคือข้อ 5 นี่เอง C แล้วก็ A A แล้วก็ G G แล้วก็ C นะครับ ก็คือข้อ 5 นั่นเองนะครับ ข้อนี้ไม่ยากนะครับ ข้อนี้ก็ เรามีความรู้แค่ตรงนี้นะครับ ว่าหมู่เบสจะจับกันแบบนี้คืออะดีนีนจับกับไทมีน กวานีนจับกับไซโตซีนพวกนี้ เฉยๆนะครับ ก็จะได้ คำตอบข้อนี้แล้วนะครับ ไม่ถือว่ายากนะ ครูเลยบอกว่าข้อสอบปีนี้ออกค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่ 10 นะครับ ข้อนี้บอกว่าจากข้อมูลข้อใดคือวัตถุประสงค์ของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA ในการสร้างข้าวสีทอง นะครับเป็นยังไง ข้าวสีทองคืออะไร ข้าวสีทองคือเกิดจากการปรับปรุงพันธุ์พืชโดยการตัดต่อยีนสังเคราะห์เบต้าแคโรทีนจากพืชชนิดอื่นเข้าไปในจีโนมของข้าว เพื่อให้ข้าวที่ได้มี เบต้าแคโรทีนอยู่ภายในเอนโดสเปิร์มนะครับ ทำให้ไม่มีการสูญเสียเบต้าแคโรทีนระหว่างการขัดสี นะครับทำไมต้อง ตัดต่อ ยีนตรงนี้เข้าไปนะครับ เขาบอกว่ามีวัตถุประสงค์ของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทาง DNA ในการสร้างข้าวสีทองเพื่ออะไร ตัวเบต้าแคโรทีนเนี่ยจะเป็นตัวที่มีวิตามินA อยู่เยอะนะครับ แล้วก็ช่วยในการบำรุงสายตานะครับ บำรุง สายตาแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมนะครับ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการใช่นะครับ เพิ่มปริมาณผลผลิตไม่ใช่ ป้องกันไม่ใช่ อายุการเก็บเกี่ยวไม่ใช่ ทนต่อสภาพอากาศไม่ใช่ การที่ทำให้มีเบต้าแคโรทีนนะครับ ก็คือเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการนั่นเอง ก็เลยตอบข้อที่ 1 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็ไม่ยากเลยนะครับสำหรับข้อนี้ใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปครับ ข้อที่ 11 ข้อที่ 11 นะครับ เขาบอกว่าจากข้อมูลข้อใดกล่าวถูกต้องนะครับ A มี 1 มีเลขอะตอม W เท่ากับ 14 Z มีธาตุชนิดเดียวกัน สัญลักษณ์นิวเคลียร์โอเค นะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสัญลักษณ์นิวเคลียร์เนาะที่เราเรียนมาอาจจะเป็น ธาตุครูสมมุติเป็นธาตุ B แล้วกันนะครับ ก็จะมีเลขอะตอมนะครับ แล้วก็เลขมวลนะครับ อยู่แบบนี้นะครับ อันนี้คือเลขมวลนะครับ อันนี้คือเลข อะตอมนะครับ ตัวเลขอะตอมนี้บ่งบอกถึงอะไร ตัวเลขอะตอมนี้จะบ่งบอกถึงจำนวนของโปรตอนนั่นเองนะครับ ว่ามีอยู่เท่าไหร่ แล้วก็จำนวนอิเล็กตรอนนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ได้ด้วยนะครับ ส่วนเลขมวลนี้ก็จะเกิดจากการบวกกันระหว่างตัวโปรตอนกับ นิวตรอนรวมกันใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวครูขอพาเรียนมาหาจำนวนของโปรตอนกับอิเล็กตรอนก่อนนะว่า มันเป็นเท่าไหร่นะครับในแต่ละข้อ ข้อนี้ไม่มีประจุด้วยนะครับ ถือว่าออกมาค่อนข้างง่ายเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ โปรตอนกับอิเล็กตรอนนะครับ ตัวเลขมวลใช่ไหมมันเกิดจากการที่โปรตอนบวกกับนิวตรอนใช่ไหมครับ ในข้อนี้เขาบอกตัวนิวตรอนมาใช่ไหมบอกนิวตรอนมาเราก็แค่เอานิวตรอนไปลบ 23 ลบ 12 ก็จะเหลือ 11 ใช่ไหมครับ ก็ทราบแล้วว่าจำนวนโปรตอนหรืออิเล็กตรอนนี่น่าจะมีประมาณ 11 นะครับ นิวตรอน 10 ไปลบ 18 ก็เหลือ 8 นะครับ 14 ไปลบ 27 ก็เหลือ 13 นะครับ 8 ลบ 16 ก็เหลือ 8 นะครับ ก็ได้ออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปทำโจทย์เลยนะครับ บอกว่าเลขอะตอมของ W คือ 14 อะตอมของ W คือ 14 ไม่ใช่นะครับ เลขอะตอมของ W คือ 13 นะครับ จะเขียนเป็น 13 แล้วก็ 27 แบบนี้นะครับ อันนี้คือเลขอะตอมของ W อันนี้คือเลขมวลนะครับ อันนั้นข้อนี้เลยผิดนะครับ ต่อไป Y กับ Z เป็นธาตุชนิดเดียวกัน Y กับ Z Y เขียนสัญลักษณ์ได้เป็น Y 18 8 นะครับZ คือ อะไรครับCZ คือ 8 แล้วก็ เลขมวลคือ 16 นะครับ การที่เราจะดูว่าเป็นธาตุเดียวกันหรือไม่ เราดูจากเลขอะตอมตรงนี้ นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นตัวเดียวกัน ดังนั้นเป็นธาตุ เดียวกันนะครับ ก็ข้อนี้น่าจะถูกนะครับ เดี๋ยวครูพาดูข้ออื่นอีกนะครับ เพื่อเสริมความเข้าใจนะ สัญลักษณ์นิวเคลียร์ x คือ 12 23 x จะเป็นเนี่ยนะเราต้องเอาเลขอะตอมไปเขียนก่อนคือ 11 ใช่ไหมครับกับ 23 ถูกแล้วนะครับข้อนี้มันผิดที่เลข 12 ตรงนี้ นะครับต่อไปZ 2ลบนะครับมีจำนวนโปรตอนเท่ากับ 6 นะครับไม่ใช่นะZ 2ลบเนี่ยนะครับจะมีจำนวนโปรตอนเนี่ยเท่าเดิมนะครับคือโปรตอนเนี่ยเท่ากับ 8 นะครับแต่ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นมาที่เป็น2ลบเป็นเพราะว่าจากเดิมมีอิเล็กตรอน8เนี่ยซึ่งจะเท่ากับจำนวนโปรตอนเนี่ยแต่อิเล็กตรอนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็น8ลบ2ลบก็จะเป็น 10 ตัวนั่นเอง นะครับข้อนี้เลยผิดนะครับ x บวก ไอออน x บวกไอออนกับอะตอมมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากันนะครับ x บวกไอออนหมายถึงว่าตัวธาตุ x นี่สูญเสียอิเล็กตรอนไป 1 ตัวนะครับจาก 11 ก็จะเสียอิเล็กตรอนไปคือ x นี่จะมีอิเล็กตรอนอยู่ 10 นะครับW ตอนนี้มีอิเล็กตรอนอยู่ 13 นะครับ อิเล็กตรอนอยู่ 13 มันก็ไม่เท่ากันนะครับก็เลยผิดนะครับข้อที่ถูกก็คือข้อ 2 นะครับข้อนี้ก็ถือว่าง่ายมากนะครับถือว่าออกง่ายมากปีนี้ถ้าเทียบกับปี ก่อนๆนะครับ ต่อไปนะครับไปดู ข้อถัดไป